สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลนะคะในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การทำนายเป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้น ดึงดูดพลังงานดีๆไปจากคลิปนี้นะคะ ถ้าต้องการการทำนายที่แม่นยำมากกว่านี้ในรายบุคคล แนะนำให้ดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครนะคะต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้ม หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือก็สอบถามเข้ามาได้นะคะ ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลย ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับชาวกันนะคะ ในเรื่องของดวงดาวกันก่อน ในเรื่องดวงดาวเนี่ย ดาวเจ้าเรือนการเงิน ดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณ เดี๋ยวจากในเรือนลาภะเขาจะมาอยู่ในเรือนวินาศ เพราะฉะนั้นใครทำออนไลน์ ใครทำงานที่เกี่ยวกับเทคโนโลยีงานออนไลน์งานฟรีแลนซ์นะคะ งานดารานักแสดงอะไรแบบอะไรแบบนี้นะนะคะ ถือว่าดี ต้องบอกว่าจะมีเงินเข้านะคะ อันนี้ถือว่าดีเลย แต่ถ้าเกิดว่าทำงานอย่างอื่นนะคะ ส้มมองว่าจริงๆแล้วก็ควรจะต้องดูแลในเรื่องเงินให้ดี เพราะมันก็มีเกณฑ์ที่คุณจะถูกเอารัดเอาเปรียบในเรื่องเงินโดยเฉพาะอาจจะจากทางออนไลน์ เออ เรื่องการโดนหลอกออนไลน์เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องดูแลนะ เป็นอะไรที่ต้องเลี่ยง ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ ยังต้องดูแลให้ดีในเรื่องเงินอยู่นะคะ ก็คืออย่าประมาทในเรื่องเงินดีที่สุดนะคะ นะ ในส่วนของการงานนะคะ ส้มมองว่าในส่วนของดาวเจ้าเรือนการงานเนี่ยนะคะ ก็จะมาอยู่ในเรือนลาภะเนี่ยอยู่ยาวๆนะคะ ซึ่งส้มมองว่าในเรื่องงานดี ในเรื่องของงานเนี่ยหลายคนนะคะ มีเกณฑ์ที่จะได้เจอ connection ดี มีเกณฑ์การจ้างงาน มีคนเข้ามาจ้างงาน เขาเรียกว่าในเรื่องของความคิดความอ่าน ในเรื่องของการทำมาหากินของชาวกันน่ะ ค่อนข้างที่จะไหลลื่น ไอเดียในการทำมาหากินทำมาค้าขายเนี่ยมีตลอด จิตใจฝักใฝ่ในการทำงานทำมาหากินในช่วงนี้มากเป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นไอเดียต่างๆในการทำงานดี คนเขาก็อยากจ้าง หรือในเรื่องของผู้คนอุปถัมภ์นะคะ ผู้หลักผู้ใหญ่ในที่ทำงานอยากจะอุปถัมภ์ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน เพราะว่าเขาเห็นว่าเราตั้งอกตั้งใจในการทำงานในช่วงนี้เป็นพิเศษ เพราะฉะนั้นส้มมองว่าในเรื่องงานค่อนข้างดีค่ะ นะ ขยันทำงานเนี่ยไม่เสียหายนะ จะเกิดสิ่งดีๆเกิดขึ้นเนี่ยสองเท่าเลยต้องบอกแบบนี้นะคะ โอเค มาดูกันในเรื่องของไพ่กันบ้างนะคะ มีอะไรจะบอก ชาวกันเพิ่มเติมในเรื่องงานกันก่อนนะคะ ใบแรกคือไพ่เดอะมูนหัวกลับ และ สี่ถ้วยหัวกลับ ส้มจะบอกว่าหลายๆอย่างมัน ทางมันเริ่มสะดวก ต้องบอกแบบนี้นะ มันจะอยู่ในช่วงที่ มันจะกึ่งกึ่งใครที่เจอ เอ่อปัญหาในเรื่องของงานมาก่อน จะเจอทางออก ในการแก้ไขปัญหาในเรื่องของงาน นะ จะเจอทางออกบางอย่าง แต่ก็ต้องบอกว่ามันยังไม่สุด การแก้ปัญหาเนี่ย ทางออกอ่ะมันยังไม่สว่างสุด แต่มันก็ดีกว่าเดิม เรียกง่ายๆว่าในเรื่องของงานมันฟื้นตัวขึ้น ฟื้นตัวขึ้นนะ แต่อยู่ในช่วงที่ยังต้องประคับประคองเนี่ยค่ะ ขึ้นไพ่ The Emperor หัวกลับ นะคะ แล้วก็ขึ้นไพ่เออเด็กถือถ้วยหัวกลับ คือบางอย่างยังต้องรออยู่ บางอย่างยังต้องรอ มันจะมาช้ากว่าที่คิด หรือธุรกิจบางอย่างยังต้องประคับประคองอยู่ แต่มันคุ้มนะ อาจจะส้มจะต้องบอกนะว่า เฮ้ย ประคับประคองแล้วมันคุ้มหรือเปล่า หลายคนชาวการหลายท่านอาจจะบอกว่า แล้วประคับประคองแล้วมันคุ้มไหม แล้วรอแล้วมันคุ้มที่จะรอไหมนะคะ มันคุ้มค่ะ <laughs> ส้มจะต้องบอกเลยนะว่ามันคุ้ม ในบางคนอาจจะเป็นปัญหาเกี่ยวกับเรื่องคนได้ เจ้านาย นะ ไม่ค่อยยุติธรรม หรือมีเรื่องของบริวารอาจจะขี้โกงขี้เกียจบ้าง นะคะ แต่เดี๋ยวดีขึ้น อะไรหลายอย่างดีขึ้น รอเวลาอย่างเดียวค่ะ ส้มต้องบอกเลยนะ แต่หลายอย่างอ่ะต้องบอกว่ามันฟื้นตัวขึ้นแล้ว แต่มันอาจจะยังอยู่ในจุดที่มันแบบ มันยังไม่เต็มที่สำหรับคุณอ่ะ เออ ประมาณช่วงวันที่ น่าจะช่วงวันที่สิบ สิบเอ็ด สิบสองเนี่ยเป็นต้นไป สิบเอ็ด สิบสอง เป็นต้นไปขึ้นไพ่สตริน นะคะ และขึ้นไพ่เดอะฟูล งานนี้นะ มีบางคนนะคะ มีเจ้านายเก่า มีโอกาสเข้ามาจากเจ้านายเก่า มีเกณฑ์เปลี่ยนในเรื่องงาน เพราะมีโอกาสดีๆเข้ามา ส้มมองว่าชาวกันถ้าเกิดไม่ได้มีโอกาสดีๆเข้ามา ส้มมองว่าทำที่เดิมไปก่อนก็น่าจะดีกว่า ต้องบอกแบบนี้นะ แต่ในบางคนมันมีโอกาสดีๆเข้ามาจริงๆนะคะ นะ ทุกอย่างมันจะคลี่คลายแบบสุดๆเลยนะ คือช่วงวันที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไป นะคะ งานเด่นที่ชาวกันทำได้ดีก็จะเป็นงานที่เกี่ยวกับปศุสัตว์การเกษตร นะคะ เอาจริงๆแทบจะทุกงาน เพราะ ไพ่สเตรนเนี่ยเป็นไพ่ของคนที่เป็นผู้นำหรือบริวารที่ทำได้ดีในงานเกือบทุกประเภท นะคะ มีความอ่อนน้อมถ่อมตน มีความเก่งอยู่ในตัว จัดการบริหารงานได้ดี งานที่เป็นเจ้าของธุรกิจ จัดการได้และหลังจากที่หน่วงๆมานาน นะคะ ขึ้นไพ่เอ่อ The Fool เนาะ นะคะไอเดีย ไอเดียนะ หลังจากวันที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปคุณจะมีความมั่นใจ ในบางเรื่องบางอย่าง บางคนอาจจะมีการนำสิ่งเก่าๆกลับมาทำใหม่ในเรื่องของงาน บางคนมีไอเดียแบบ แปลกใหม่ มีไอเดียแบบแปลกเลยอะไม่เหมือนใครเลย แล้วได้รับการยอมรับดีมากนะ เหมือนมีการเอาไอเดียแบบแปลกมากๆนะคะ มาผนวกรวมกับของเก่าบางอย่าง แล้วมันเกิดเป็นสิ่งใหม่ขึ้นมาในเรื่องธุรกิจหรือการงานแล้ว ปังมาก ต้องบอกแบบนี้นะคะ ความปังรอคุณอยู่ นะในช่วงต้นๆเดือนอาจจะหน่วงๆนิดๆนะ อย่างที่บอกมันคุ้มกับการรอคอย มันคุ้มกับการรอคอยมากๆเลยนะคะ ใครคิดจะเริ่มต้นใหม่แล้วยังมันมันยังไม่มีช่วงที่เริ่มได้สักทีอ่ะ นะ ในช่วงเนี่ย สิบเอ็ด เป็นต้นไป ทางเปิดโล่งสบาย นะคะ สิ่งที่จะเริ่มจะทำในช่วงนั้นจะเป็นช่วงที่ดีมากๆเลยนะคะ ในเรื่องของงานเด่นอีกงานหนึ่งก็คืองานที่เกี่ยวข้องกับ การแสดงความคิดเห็นการแบบ การใช้ ความคิดในเชิงสร้างสรรค์อะไรอย่างเงี้ยนะ งานที่ใช้ไอเดีย แล้วก็งานที่เกี่ยวกับการท่องเที่ยว งานที่เกี่ยวกับเรื่องของการประชาสัมพันธ์ การพูดแบบนี้ก็ได้นะคะ งานเทคโนโลยีก็ได้ งานออนไลน์ก็ดี นะคะ เพราะว่า มันเป็นความแปลกใหม่นะ เออ ในเชิงความคิดนะคะ เอามาใช้ก็ดี มีเกณฑ์ว่าในช่วงกลางเดือนจะพักผ่อน ยิ่งถ้าเกิดแบบท่องเที่ยวพักผ่อนนะไอเดียมันยิ่งดีนะ เออ นะคะ ในเรื่องของเงินนะคะ ในเรื่องเงินเนี่ย เอ่อ ในช่วงต้นเดือนนะคะ ยังต้องดูแลเรื่องเงินอยู่นะ ในเรื่องเงินน่ะ นะคะ อย่างที่บอกว่าเรื่องเงินก็จะดีในช่วงวันที่ สิบเอ็ด เป็นต้นไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในช่วงต้นเดือนเนี่ย การเงินจะฟื้นตัว ยังไงก็ดีกว่า ดีกว่าก่อนหน้านี้ <laughs> ดีกว่า ถึงจะยังมีหน่วงๆ แต่ดีกว่าก่อนหน้านี้แน่นอนนะคะ แล้วก็ให้ดูแลคนใกล้ชิดหรือคนรอบตัวในบางคน เพราะคนใกล้ชิดบางคนเขาอาจจะนำหนี้บางอย่างมาให้เราโดยที่ เราไม่รู้อะ แล้วพอมาอีกทีมันเป็นก้อนแล้ว เพราะฉะนั้นดูแลเรื่องเงินคนรอบข้างที่เราจำเป็นต้องรับผิดชอบให้ดีด้วยนะคะ นะ ประมาณนี้นะ นะคะ หรือบางทีอาจจะเป็นหนี้สินที่เราแบบลืมไปแล้ว <laughs> ลืมไปแล้วว่าต้องใช้ นะ เออ แล้วมันวกกลับมาอีกทีเราก็ต้องไปใช้อะไรแบบนี้เนาะ เออ ประมาณนี้นะคะ เอ่อ ดูแลเรื่อง เพศชาย ชาวเมษ ชาวโดยเฉพาะชาวเมษล่ะค่ะ ใกล้ชิดคุณนะ นะอาจจะมีปัญหาเรื่องเงินดูแลให้ดีนะคะ เลี่ยงไปก็ได้ประมาณนี้นะ อันนี้ให้ป้องกันไว้ก่อนนะคะ แล้วเรื่องเงินจะดีมากๆอย่างที่บอกว่าอาจจะมี นายเก่า มีการดีลธุรกิจเก่า มีการจ้างงานจาก ผู้ว่าจ้างเก่าๆกลับเข้ามาเงินก็ดีค่ะ เสียเงินกับเรื่องของสัตว์เลี้ยงเยอะนะคะ นะ เสียเงินกับเรื่องของการท่องเที่ยว เสื้อผ้าอาภรณ์เยอะเหมือนกันนะคะ นะ ถึงอย่างไรก็แล้วแต่เงินคล่องตัวขึ้นแต่ก็อยากให้แบบ เก็บเก็บไว้ด้วย <laughs> นะ เพราะเวลาใช้ก็ใช้เยอะเหมือนกันนะ ในเรื่องของ สุขภาพนะคะ สุขภาพชาวกัน มีความเครียดนะ ดูแลเรื่องความเครียดนะคะ นะ เรื่องของนิ่วอะไรแบบนี้ ทานน้ำให้เยอะขึ้นนะ เพราะว่าเนี่ยท้องผูก สายตาท้องผูก พวกนิ่วพวกอะไรแบบนี้ ทานน้ำเปล่า เนาะ ให้ให้พอให้พอดี ให้เพียงพอต้องบอกแบบนี้ อย่าให้เยอะเกิน อย่าให้น้อยเกิน นะคะ อย่าให้ท้องผูก นะ แล้วก็ ในเรื่องของเข่าขาเล็กน้อยนะคะ ที่ต้องดูแลนะคะ เล็กน้อยค่ะ อืม ส่วนใหญ่ค่อนข้างแข็งแรงเลยแหละนะคะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ มาจากชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิก และเป็นเพศชายทั้งหมดเลย เป็นเพศชายที่อาจจะอยู่ในเครื่องแบบ เป็นคนให้โชคเรามาบอกเลขเรา นะคะ หรือเป็นผู้ชายที่มีอารมณ์ศิลปินสูง อายุน้อยกว่าคุณ มีอารมณ์ศิลปินสูงแบบนี้ก็ได้นะคะ ที่อยู่ใกล้ชิดคุณนะ เลขนำโชคได้เจ็ดหนึ่งศูนย์นะคะ เจ็ดหนึ่งศูนย์นะคะ ชาวกันทำไมส้มถึงบอกว่า คุณเป็นลูกรักเทวดารู้ไหม เพราะว่าคุณสามารถมูขอพรได้เลยนะคะ ขึ้นไพ่ achievement มันคือความสำเร็จที่คุณจะได้รับเลยค่ะ ในช่วงเนี้ย ใครคิดดีทำดีมาโดยตลอด ลองมูขอพรดูค่ะ กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณเคารพนับถือ กับเทวดาประจำตัว ได้หมด กับจักรวาลได้หมดเลยค่ะ นะคะ ในสิ่งที่คุณเชื่อนะ ขอพรได้เลย มันจะเป็นจริง สิ่งที่คุณทำมาตลอด คุณขอพรร่วมด้วยได้ นะ นะคะ มันจะยิ่งทำให้มันมีความหนักแน่นในการขอ นะ มันจะยิ่งทำให้สิ่งนั้นเป็นจริงอยู่ตรงหน้าคุณเลยบอกเลยว่า ความสำเร็จยิ่งใหญ่มันจะเกิดขึ้นกับคุณ คุณต้องมูเพิ่มด้วย จริง การมูเพิ่มมันจะเป็นการตอกย้ำว่าคุณต้องการสิ่งนี้จริงๆ เมื่อเป้าหมายมันชัด มันจะมาถึงไวมาก นะคะ Believe in yourself นะคะ เชื่อ เชื่อมั่นในตัวเองนะ นะคะ Believe in yourself and follow your dreams นะคะ คือ ทำตามความฝันเลย หากมันไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน อย่าให้ใครมาบอกให้คุณต้องหยุด นะคะ ไม่มีใคร นะ ไม่มีคนไม่ดีคนไหนที่จะมีค่าพอมาบอกให้คุณต้องหยุด จริงไหม หากคุณ <laughs> ส้มไม่หยุด <laughs> นะ หาก เอ่อ มันเป็นเรื่องที่คุณทำแล้วมัน มันดีต่อคุณ ดีต่อคนรอบข้างด้วยเนาะ ไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อน จงเชื่อมั่นและทำมันต่อไป ความสำเร็จอยู่เคียงข้างคุณแล้วนะ Manifest Success ไพ่ความสำเร็จขึ้นมาสองใบ ไพ่ความเชื่อมั่นขึ้นมาอีกหนึ่งใบ เอาอะไรมาไม่สำเร็จ นะคะ ขอพรได้เลยค่ะ ช่วงนี้ชาวกันอาจจะลืมขอพรนะ ส้มมองว่านางฟ้ามาบอกให้ชาวกัน มูได้ค่ะ ขอพรได้ สิ่งที่คุณขอพรจะ สำเร็จสมหวังดังใจเลยคราวนี้จะไม่มีการแบบว่า ขออันนี้แล้วไปได้อีกอันนึงไม่ไม่มีละ ขออะไรได้แบบนั้นเลยค่ะตอนนี้ นะคะ ขอพรได้เลย นะคะ เออ ประมาณนี้เลยนะคะ ความสำเร็จสิ่งที่คุณ manifest สิ่งที่คุณขอพรไว้จะเป็นความจริงค่ะนะคะ ขอบคุณชาวกันนะคะ ขอให้ชาวกันมีความก้าวหน้าสำเร็จในการงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ